ชีวิตไม่ไปไหน แต่ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ วันนี้นะฮะก็มาพบกับผมนะครับ ดรหนุ่ย Strategic Man นะครับ ในคลินิกพัฒนาตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ ชีวิตไม่ไปไหน แต่ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ มีผู้คนมากมายเนี่ยเป็นคำถามนะฮะ ก็ เดี๋ยวระหว่างรอเพื่อนๆสักครู่หนึ่งนะครับ ผมขอ เซตหน้าจอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ ก็รอเพื่อนๆไปด้วยนะครับ สัก สองสาม นาที มันชอบมีคอมเมนต์เก่าๆขึ้นมา <laughs> ไม่รู้ลบออกยังไง ต้องมาลบแมนนวลโอเคนะฮะ วันนี้ก็มีเวลาประมาณไม่เกิน อ่า สี่สิบ นาทีนะครับ ก็อาจจะเป็นไลฟ์สั้นๆที่มาแบ่งปันเรื่องราวนะฮะ คือตอนนี้มีคนมากมายนะฮะที่มีความรู้สึกว่า ชีวิตไม่ไปไหนนะครับนะฮะแต่ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ ดังนั้นผมก็เลยหยิบยกหัวข้อนี้มามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะฮะ ในคลินิกพัฒนาตนเองนะครับ คราวนี้ผู้ชมจำนวนมาก แป๊บหนึ่งนะมีหลายจอจัดนะฮะ ก็คือ อ่าเราเข้าสู่เนื้อหาเลยดีกว่านะฮะ สมมุติว่า อ่า มีบางคนหรือว่าเพื่อนๆนะที่ฟังอยู่เนี่ยรู้สึกว่า ชีวิตติดอยู่นะติดอยู่นี่หมายถึงว่าเอ๊ะทำไมมันเราไม่ก้าวหน้าไปไหนเลยเราติดอะไร ที่มันเป็น ปัญหานะหรือว่าอะไรที่มันเป็นปมที่อยู่ในใจแล้วมันทำให้ชีวิตเราไม่ก้าวเดินเนี่ยนะฮะ เราก็ทำให้เราไม่กล้าเริ่มอะไรใหม่ๆนะหรือว่า วนอยู่กับปัญหาเดิมๆนะครับ ซึ่งไลฟ์เนี่ยอาจจะช่วยเปิดแสงสว่างให้กับเพื่อนๆได้ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆตกอยู่ในสถานการณ์หรือว่าในอาการที่ผมพูดไปนะก็คือชีวิตคุณติดอยู่เพราะอะไรนะครับ อันแรกเนี่ยที่อยากจะพูดก็คือ นะฮะ เราติดอะไรอยู่นะเรามาสำรวจซิว่าชีวิตของของเราเนี่ยเราติดอะไรอยู่นะฮะ นี่เป็นสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องต้องทำก็คือ การสำรวจตัวเองนะครับคราวนี้เราจะมีวิธีการยังไงบ้างเราก็มาดูสัญญาณที่เกิดขึ้นความรู้สึกหรืออะไรทั้งหลายแหล่ที่เกิดในในความรู้สึกเราเนี่ยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น นะอาจจะมี ประมาณห้าข้อนะฮะที่ มันเป็นสัญญาณบอกเราว่าชีวิตเราเฮ้ยเรามีอะไร ปัญหาอะไรเราติดอะไรอยู่ทำไมเราถึงไม่เดินก้าวหน้านะครับก็คืออ่าอันแรกเลยนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆถามไปนะครับ คือเรารู้ว่าเราควรเริ่มต้นแต่ไม่กล้าสมมติว่าท่านอยากจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะรู้ว่าต้องจำเป็นต้องทำแต่ไม่กล้าทำสักทีนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดเป็นเพราะอะไรนะฮะมีไอเดียเยอะแยะเลยแต่ว่าไม่กล้าทำเนี่ยถ้าเกิดเกิดสัญญาณอย่างเงี้ยแสดงว่า นะชีวิตเราเริ่มมีอะไรฉุดรั้งเราอยู่นะครับ อันที่สองนะฮะ ทำงานไปวันๆโดยไม่มีเป้าหมายคือก็ทำไปอย่างนั้นนะนะฮะ ทำแบบเซ็งๆไปนะโดยไม่มีเป้าหมายไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นไงฉันก็ทำของฉันไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะแต่ลึกๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเราขาดอะไรอยู่นะครับ บางคนเนี่ยรู้ว่าตัวเองมีศักยภาพนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่า จะใช้มันยังไงนะฮะ อาจจะไม่เข้าใจตัวเองอาจจะอะไรนะก็เหตุผลร้อยแปดพันประการนะฮะ อันที่สี่ถ้าเกิดว่า รู้ว่าควรจะทำอะไรแต่ตัดสินใจไม่ได้สักทีนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็น บ่งบอกเช่นเดียวกันว่าเรากำลังชีวิตเรากำลังติดอะไรสักอย่างอยู่นะฮะแล้วก็ ข้อห้านะฮะ อยู่ในความสัมพันธ์หรือในสภาพแวดล้อมที่ไม่โอเคนะฮะแต่ว่าเราไม่สามารถออกจาก สภาพอย่างนั้นได้คืออยากจะออกอะแต่ไม่รู้จะออกยังไงหรือไม่กล้าออกหรือ อะไรก็แล้วแต่นี่ก็คือ สัญญาณนะฮะที่สะท้อนให้เห็นว่า เพื่อนๆเนี่ยกำลังติด ติดอะไรอยู่นะครับซึ่ง ถ้าเกิดมีสัญญาณอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราติดแหง็กนะฮะติดแหง็กก็คือไปไหนไม่ได้อะนะฮะจะก้าวหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ลำบากนะฮะชีวิตมันก็หาความก้าวหน้าการเติบโตลำบากนะเพราะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องปลดล็อกไอ้สิ่งเหล่านี้นะฮะ ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือห้าสัญญาณนะครับที่มันจะเป็นตัวบอกว่าท่านกำลังติดอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะครับ ลองถามตัวเองนะฮะว่าเพื่อนๆมีอาการเหล่านี้หรือเปล่านะฮะ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ คือบางทีเรา ผมเคยนะ บางทีเราเป็นคนที่ยึดติดกับ สิ่งที่เป็น ตัวเราอะ ยึดติดกับสภาพที่เรา คือบางครั้งเครียดนะ แต่เคยชินกับความเครียดนะ ซึ่งมันก็ไม่ดีนะครับ คือเครียดซะจนแบบจนไม่รู้สึกว่าเป็นอะไร เพราะมันเครียดอยู่ทุกวัน แต่ว่าลึกๆแล้วมันมันทำลายจิตใจเรา ทำลายสุขภาพเรา อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ลองฉุกคิดฉุกถามตัวเองสักหน่อยว่า มันมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเองเปล่านะ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ย จริงๆเราเราติดแหง็กอยู่กับที่นะนะครับ พอเรารู้ตัวเราถามตัวเองเนี่ย มันก็จะทำให้ เกิดสิ่งที่ทำให้เรา move on ต่อไปได้นะครับ คราวนี้พอเราเริ่มตรวจละ ตรวจเช็คเป็นคุณหมอ ตรวจตัวเอง โคชชิ่งตัวเองว่า ตัวเองมี อะไรเกิดขึ้นในชีวิตนะฮะ ติดแหง็กอะไรอยู่ เราก็เริ่มมาเจาะสาเหตุ เริ่มเป็นโค้ชให้ตัวเองฮะ เจาะลึกสาเหตุที่ ทำให้ชีวิตติดนะฮะ เท่าที่นะผมเคยมีประสบการณ์แล้วก็รวบรวมข้อมูลมาเนี่ย มันจะมีประมาณ สี่ สาเหตุที่เป็นสาเหตุที่ยอดนิยมเลยนะ ที่ทำให้คนไม่สามารถ move on ไปได้นะฮะ ก็คือ หนึ่ง กลัวความล้มเหลวนะฮะ คล้ายๆว่าเราไม่เริ่มเพราะเรากลัวผิดพลาด อ่า นี่คือสาเหตุสาเหตุหนึ่ง อันนี้ไม่ทราบว่าถ้าเกิดเพื่อนที่ มีความรู้สึกว่า move on ไปไม่ได้นะฮะ เป็นเพราะว่าเรากลัวความล้มเหลวหรือเปล่า กลัวความผิดพลาดหรือเปล่านะ หรือว่ากลัวว่าถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยจะอาอายเขาถ้าเกิดมันผิดพลาดก็เลยไม่กล้าไปสักที ก็ติดแหง็กอยู่กับกับที่นะ นี่คือสาเหตุหนึ่งนะของคนทั่วๆไปคือกลัวความล้มเหลวนะครับ มาดูสาเหตุที่สองครับนะ สาเหตุที่สองก็คือ ยึดติดกับอดีตครับนะฮะ คือในอดีตเนี่ยเคยล้มเคยเจ็บนะครับ ก็เลยไม่กล้าทำอะไรนะครับ คือคล้ายๆมันเหมือนมีอาการเข็ดอะนะฮะ อ่า ผมจะยกตัวอย่างนะครับ คือน้องสาวผมเนี่ยสมัยเด็กๆตอนที่เขายังเป็นเด็กเลยนะ อายุ ประมาณไม่ถึงขวบอะ ก็เป็นซนมากนะ ก็จะไปหยิบนู่นหยิบนี่ แล้วก็ชอบไปเล่น ชอบไปจับยากันยุงที่เป็นขดๆอะนะฮะ ก็ไม่รู้หรอก ด้วยความที่เป็นเด็กก็ไม่รู้ว่าอะไรร้อนอะไรเย็นน่ะ ก็ไป ไป ไปเล่นแล้วก็โดนไอ้เหมือนไอ้ทางที่เป็นแดงๆที่ไฟ จุดไอ้ยากันยุงแบบขดน่ะ มันก็ไปจี้ถูกที่มือก็นั่นก็ร้อง ลั่นบ้านเลยนะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ค่อยกล้าไปหยิบไปจับอะไร เพราะว่าเขารู้สึกเข็ดต่ออาการร้อนที่ไปโดนไฟ เนี่ยก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือ เป็นการความคิดเราก็ไปยึดติดกับอดีต คนทั่วไปก็เช่นเดียวกัน พอเวลาเราผิดหวังอะไรใช่ไหมฮะ เราก็จะจำสิ่งนั้นนะฮะ เราจะจำแต่ความเจ็บปวดนะฮะ แล้วเราก็เลยไม่กล้าทำใหม่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่จะก้าวหน้าได้เนี่ยนะฮะ แน่นอนคนทุกคน <coughs> คนทุกคนเนี่ยต้องเจอความล้มเหลวอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดเราเราเราเรียนรู้จากมันเนี่ย เฮ้ย ทำไมเราล้มเหลว ทำไมเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ คนคนนั้นก็จะ move on ต่อไปได้ เพราะว่าเขาเปลี่ยนมุมมองใหม่ ที่มองที่อดีต หรือเปลี่ยนมุมมองในการมองความล้มเหลวนะ ก็ชีวิตก็จะไปต่อได้นะครับ มาดูสาเหตุที่สามครับ ภาพตัวเองในหัวนะฮะ ต่ำกว่าศักยภาพจริงนะ คือบางครั้งเนี่ยบางบางคนนะดูถูกตัวเองนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าถูกคนดูถูกมา ถูกครอบครัวไม่ให้กำลังใจ ชอบว่าชอบไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่อยู่ตลอดนะ คือพูดแต่สิ่งที่ไม่ดีของตัวเขา แต่ไอ้สิ่งดีๆไม่ค่อยออกเอามาชม เขาก็จะจำฝังแต่สิ่งที่มันเป็นมุมที่ไม่ดีของเขาเนี่ยนะฮะ ทั้งๆที่เขามีศักยภาพจริงๆ แต่ไม่เคยมีใครชี้ แล้วตัวเขาก็ไม่เคยเห็นคุณค่าของตัวเองนะฮะ มันก็เลยทำให้ยังคิดว่าตัวเองไม่ดีพอนะ พอคิดว่าตัวเองไม่ดีพอเนี่ย มันก็ไม่กล้าทำอะไรไง มันก็ไม่กล้า move on ก็อยู่ทั้งจุด อ่า แทนที่จะเคลื่อนตัวจากจุด A ไปจุด B ก็ไม่กล้านะ เพราะว่าก็คือรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพออะไรประมาณนั้นนะครับ นี่คือสาเหตุที่สามที่พบบ่อยๆนะฮะ มาดูสาเหตุที่สี่นะครับ อันนี้สำคัญมากแล้วก็ผมก็พูดบ่อยมากเลยนะฮะ ก็คือยังไม่มี why ที่ชัดเจน why ก็คือ ดับเบิลยู เอช วาย ที่แปลว่าทำไมอ่ะ คือไม่รู้ว่าฉันจะทำสิ่งนี้ไปทำไม ไม่เข้าใจ ทำไมฉันต้องทำด้วย ทำไมข้าเจ้า ข้าพเจ้าต้องทำด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ move on ไม่รู้ว่าจะต้องทำไปทำไม นี่คือสี่สาเหตุหลักๆนะฮะ ของคนที่ติดแหง็กอยู่กับที่นะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอาการที่เฮ้ย move on ไปไม่ได้สักทีจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ลองมาดูสิ่งที่ผมพูดนะฮะ เดี๋ยวผมขอย้อนไปทบทวนอีกทีหนึ่งก็คือเราต้องรู้จักสังเกตตัวเองว่าเรามีสัญญาณของการติดแหง็กนะ สัญญาณของการที่ไม่สามารถ move on ไปได้ เมื่อสักครู่ผมยกตัวอย่างมาห้านะห้าสัญญาณนะ ท่านก็ลองไปที่เข้ามาที่หลังก็ลองไปดูย้อนหลังได้นะฮะ แล้วก็ ไอสาเหตุที่เกิดสัญญาณเหล่านั้นขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันก็จะมีอยู่ประมาณ ที่ฮิต top hit เลยก็คือ สี่ อันตามที่ผมบอกไปนะก็คือกลัวความล้มเหลวนะฮะยึดติดกับอดีตนะครับภาพตัวเองในหัวเนี่ยต่ำกว่าศักยภาพจริงนะแล้วก็ยังไม่มี why ที่ชัดเจน นะครับนี่คือ สี่ สาเหตุ top hit นะ popular popular สาเหตุ popular reason นะของคนที่ไม่ไม่กล้าที่จะ move on นะคือเป็นคนที่ ติดแหง็กอยู่กับที่นะด้วยสาเหตุ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรืออาจจะสาเหตุอื่นก็แล้วแต่นะฮะ คราวนี้ เราจะทำไง เราอยากจะ move on ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องปลดล็อกสิ่งเหล่านี้ครับไอ้ล็อกไอ้สี่สาเหตุที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นสี่สาเหตุตัวอย่างที่มันเป็นเป็นอ่าตัวที่ล็อกเราอยู่นะคราวนี้เราจะปลดล็อกยังไงนะผมก็ ขอนำเสนอ ห้า วิธีปลดล็อกชีวิตนะฮะ อันดับแรกเลยนะฮะ ตั้งคำถามใหม่กับตัวเอง <coughs> อันนี้สำคัญมาก คือบางทีเนี่ยเราเราคิดอะไรสักอย่างมาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราคุยกับตัวเอง จากการที่เราตั้งคำถามกับตัวเองนะ แล้วเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองพูดกับตัวเองแบบซ้ำๆจนเป็นนิสัยจนลืม ลืมว่าเฮ้ยจริงๆเรา ตั้งคำถามตัวเอง ได้ไหมนะ มองอะไรในมุมใหม่ๆได้ไหมนะฮะ เราลืมไงเพราะเราเคยชินกับไอ้สภาพติดแหง็กซะจนไม่รู้สึกอะไรแต่ชีวิตมันก็ไม่ดีขึ้นไงนะฮะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยถ้าเกิดท่านมีเหตุการณ์มีอาการตามที่ ผมกำลังคุยให้อยู่เนี่ยท่านต้องตั้งคำถามใหม่กับตัวเองละถามตัวเองนะฮะ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ ไม่ใช่ ทำไมฉันเป็นแบบนี้นะแต่ให้ถามว่า วันนี้ฉันอยากขยับไปตรงไหนแม้นเพียงนิดเดียวเนี่ยเห็นไหมสำคัญไหม คำถามเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยนนะพฤติกรรมเปลี่ยนผลลัพธ์เปลี่ยนถ้าเกิดท่านถามตัวเองว่าทำไมฉันเป็นแบบนี้นะฮะ มันก็ ทำไมทำไมอาจจะเจอเหตุผลหรืออาจจะไม่เจอเหตุผลก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราถามตัวเองคุยกับตัวเองใหม่ว่า เฮ้ยวันนี้ฉันจะไปเดินก้าวหน้าไปทางไหนดีนะขอสักนิดนึงเนี่ยเห็นไหม เราพูดคำถามกับตัวเอง ที่แตกต่างเนี่ยมันจะนำมาสู่พฤติกรรมนำมาสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างนะฮะ ก็ลองเป็นเทคนิคเทคนิคแรกนะวิธีในการปลดล็อกชีวิตนะ ถามตัวเองหรือไม่ก็ถามตัวเองด้วยเทคนิค ห้า วาย ก็ได้นะทำไม ทำไม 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 ถามห้าเหตุผล ว่าทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนี้ แล้วเราจะได้คำตอบ พอเราได้คำตอบเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะ ก้าวหน้าหาวิธีการที่จะหลุดพ้นจากสภาวะตรงนั้นไปได้นะฮะ เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งนะ อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมแนะนำเป็นประจำนะฮะ เอากระดาษมาแล้วเขียนในสิ่งที่เป็นคำถาม แล้วก็ดู ว่าเราคิดอะไรไง เหตุผลคืออะไรนะ ทำไมต้องเขียนครับ คือการเขียนเนี่ยมันจะเป็นการ ดึงสิ่งที่อยู่ในหัวออกมาในกระดาษนะ เมื่อใดที่เราเห็นสิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ย เราจะแก้ไขมันได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดเราไม่ดึงมันออกจากหัวนะ มันจะวนวนวนแล้วเราจะเห็นมันไม่ชัดนะ แล้วมันก็จะทำให้เราวนเป็นเป็นลูปอยู่งั้นนะนะฮะ แก้ไม่ตกสักทีนะครับ <coughs> อ่ะมาดูเทคนิคข้อที่สอง วิธีที่สองนะฮะ ตัดสิ่งที่ทำให้ชีวิตติดนะครับ บางครั้งเนี่ยมันต้องล้างบางมั่งนะฮะ ไม่ใช่แค่เริ่มใหม่นะฮะ ความสัมพันธ์สิ่งแวดล้อมที่ดูดพลังต้องกล้าปล่อย บางทีการที่เราติดแหงกอยู่กับที่เนี่ย นะก็เป็นเพราะว่า เราอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ มันทำให้เราติดแหงก ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่อยู่ในสังคมนั้นนะฮะ สภาพแวดล้อม สภาพที่ทำงานนะฮะ หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ มันทำให้เรา ไม่มีปัจจัยที่มันจะเอื้อต่อการ ให้เราก้าวหน้าต่อไป นะฮะ เพราะฉะนั้นบางทีการเริ่มต้นใหม่ในสภาวะแวดล้อมเดิมๆเนี่ย บางทีมันก็ยากนะ ก็เลยต้องใช้เทคนิคที่สองคือ เฮ้ย อะไรที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ย บางทีเราต้องตัดออกในชีวิต เราอาจจะต้องไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆนะ ปกติเคยอยู่ในกลุ่มของเพื่อนที่เอาแต่นินทา เอาแต่ ทำอะไรที่มันไม่ค่อยมีสาระ นะ เราก็ต้องอาจไปหาสังคมไปหากลุ่มคนที่มันให้พลังบวกกับเราเนี่ย เราก็จะ move on นะครับนะเหมือนกับท่านเนี่ย ถ้าเกิดท่านมีปัญหาอะไรเนี่ย ท่านก็มาฟังไลฟ์ของดอกเตอร์หนุ่ยตอนเช้าๆนะฮะ ช่วง แปดโมงกว่าๆหรือ เก้าโมงกว่าๆเนี่ย วันละชั่วโมงหนึ่งบ้าง สี่สิบห้า นาทีบ้าง ท่านก็จะได้ไอเดียใหม่ๆนะ ท่านก็จะได้พลังบวกๆนะฮะ เพราะผมเป็นเป็นมนุษย์ที่เป็นเครื่องจักรในการผลิตพลังบวกนะฮะ เพราะว่าผมต้องการมีชีวิตบวกๆ อันดับแรกเลยผมต้องหาสิ่งบวกๆมาให้ตัวผม แล้วผมก็มาถ่ายทอดสิ่งบวกๆให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับนี่คือเทคนิคที่สองนะฮะ ใครเข้ามาแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า เอ๊ะ จะพูดอะไรลืมเลยไม่เป็นไร ไปต่อดีกว่า นะ บางที บางทีนึกๆว่าจะพูดแล้วลืมเฉยเลย มาข้อที่สามนะ วิธีการปลดล็อกข้อที่สาม ปลดล็อกสิ่งที่ทำให้ท่านติดแหง็กนะ ไม่ก้าวหน้าไปไหนนะ ก็คือ ทำเล็กๆแต่อย่าหยุด คือบางทีเนี่ย ย้อนกลับไปที่ สาเหตุของการที่เราไม่ move on เพราะบางทีอาจจะเป็นเรื่องการตั้งเป้าหมาย อาจจะแบบมันท้าทายเกินไปนะฮะ เราก็เลยไม่กล้าทำ ทำไปแล้วสักพักหนึ่งก็ท้อแท้ล้มเลิกนะฮะ ถอดใจไปก็ เทคนิคที่สามคือ เฮ้ย เริ่มเล็กๆนะ ทำเล็กๆ แต่ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ นะฮะ โลกนะฮะ ไม่ได้เปลี่ยน ภายในวันเดียวนะครับ นะฮะ และคือให้ทำค่อยๆทำไปเปลี่ยนทีละอย่างทุกวันขยับวันละนิดชีวิตเปลี่ยนแน่นะฮะ ก็คือเป็นเรื่องของ Atomic Habits นั่นเองนะฮะ ทำเล็กๆอย่าหยุด อันนี้เป็นเคล็ดลับที่สุดยอดที่สุดนะ คือคนเราเนี่ยมักจะใจร้อนเวลาทำอะไรเนี่ยอยากจะให้มันเสร็จพรุ่งนี้มะรืนนี้ สัปดาห์หน้าหรืออะไรเนี้ยสัปดาห์นี้แต่ในความเป็นจริงมันไม่มีอะไร ง่ายที่จะเสร็จได้เร็วขนาดนั้นหรอกทำได้แต่โอ้โหเราต้องซุปเปอร์อึดอะ แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนทั่วๆไปบางทีเราต้องค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปแต่ต่อเนื่องทำวันละนิดนะ เหมือนกระต่ายกระเต่าเห็นไหม นะฮะกระต่ายเนี่ยวิ่งเร็วมากเลยแต่ชะล่าใจนะขอไปนอนงีบก่อนเต่าเนี่ยเดินไม่เร็วหรอกเดินช้าๆค่อยๆต้วมเตี้ยมไปแต่เต่าไม่หยุดเดินนะ กระต่ายประมาทไปนอนสลบสลายที่ไหนก็ไม่รู้ตื่นมาอีกทีไอ้เต่าไปคว้าเส้นชัยไปแล้วเนี่ยชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรยากแต่บางทีเราไปทำให้มันยากนะ คือทำเล็กๆนะฮะแต่ว่าทำต่อเนื่องเนี่ยเดี๋ยวท่านก็สำเร็จเองนะครับนะฮะ มาดูวิธีที่สี่ในการปลดล็อกที่จะทำให้ชีวิตท่าน ก้าวหน้าไปนะครับก็คือ อ่าไม่ต้องเปลี่ยนอ่าอ่ะไม่ใช่หาวงสนับสนุนที่ดันคุณไปข้างหน้านะครับ นี่ก็คือมันจะคล้ายๆกับไอการตัดสิ่งอ่ะ คือการตัดสิ่งที่ทำให้ชีวิตติดเนี่ย มันก็คืออะไรที่เป็น factor พลังลบๆเนี่ยเราอยู่ห่างๆมัน นะแต่ไอ้ข้อสี่เนี่ยก็คือหาคนที่มีพลังบวกไปอยู่ในสังคมที่สนับสนุนนะคนที่ให้กำลังใจเราคนที่สนับสนับสนุนเรา คนที่มีความคิดคล้ายๆเราต้องการก้าวหน้ามันก็จะเกื้อกูลนะครับใช่ไหมฮะ เหมือนกับท่านดูหนังฝรั่งเนี่ยนะท่านจะเห็นว่าเขาจะมีกลุ่มพูดคุยนะอย่างเช่นกลุ่มคนที่อ่าเป็นแอลกอฮอลิกนะแล้วอยากจะเลิกเหล้าก็จะมีกลุ่มคนที่อยากจะเลิกเหล้าก็จะมาคุยกันเล่าปัญหากันแล้วก็ให้กำลังใจกันแนะนำกันเพื่อให้นำไปสู่การเลิก ติดเหล้าได้ติดเหล้าติดบุหรี่หรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะในเมืองนอกต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีกลุ่มพวกนี้นะในประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ เอามาเผยแพร่อะไรเท่าไหร่นะครับนะฮะสรุปแล้วก็คือถ้าเกิดเราอยากจะเป็นใครเนี่ย เราก็ต้องไปอยู่ในสังคมของคนแบบนั้นนะครับนะฮะท่านก็จะสามารถพาตัวออกไปจาก จุด A ไปสู่จุด B ได้นะฮะ เทคนิคที่ห้าอันนี้เป็นเทคนิคที่สุดยอดเลยนะครับ ก็คือ เขียนสิ่งที่คุณอยากเป็นในเวอร์ชั่นหนึ่งปีข้างหน้า ตั้งธงไว้เลยนะฮะ <coughs> เขียนรูปเขียนภาพสิ่งที่คุณอยากเป็นเอากระดาษมาฉันอยากเป็นอะไร ฉันอยากเป็นคนนี้อย่างนี้รายละเอียดให้เยอะที่สุดเลยแบบเราเขียนแล้วเราเห็นเลยภาพเราเป็นยังไงนะฮะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปัจจุบันนี้ก็คือให้ท่านเขียนพร้อมนั่นเอง อ่าท่านเคยใช้ ChatGPT ไหมฮะเพื่อนๆเคยใช้ ChatGPT หรือว่าท่านจะไปสร้างรูปไปสร้างวิดีโอโดยใช้ เอ ไอ เนี่ยสิ่งที่ท่านจะต้องคุยกับ เอ ไอ ก็คือ ท่านจะต้องเขียนพร้อม ยิ่งเขียนละเอียดเท่าไหร่นะ เอ ไอ ก็จะยิ่งเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่ท่านต้องการคืออะไรนะมันก็จะตรงเป๊ะตามที่ท่านต้องการเลยก็ขึ้นอยู่กับการเขียนพร้อมนะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขียนสิ่งที่เพื่อนๆหรือว่าคุณนะอยากเป็นในเวอร์ชันหนึ่งปีข้างหน้านะเขียนให้ละเอียดที่สุด คือแบบว่าหลับตาเนี่ยเห็นเลย นะเหมือนว่าผมเนี่ยเห็นว่า ในหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ย อ่าโซเชียลมีเดียของผมเนี่ยจะต้องมี follower ติดตาม อ่ารวมๆทุกช่องทางนะสามล้านห้าล้านคนนะ อะไรประมาณนี้ผมเห็นจินตนาการตัวเองตอนเช้าๆผมต้องออกมานั่งไลฟ์นะแล้วก็มีคนติดตามอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ แบ่งปัน นั่นคือความฝันของเราแบ่งปันในสิ่งที่เรารู้ให้คนได้มากที่สุดนะนี่ก็คือคือเป็นจินตนาการที่ผมเขียนภาพตัวเองมา แล้วผมก็เห็นภาพชัดเลยเพราะมันคือภาพที่อยู่ในจอที่ผมเห็นกำลังเห็นตัวเองอยู่ตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ทุกท่านเนี่ยอยากจะปลดล็อกตัวเองเทคนิคที่ห้านี้สำคัญมากนะคือท่านต้องรู้ว่าท่านเป็นใคร และท่านต้องการอะไรแล้วท่านอยากจะเป็นอะไรบนพื้นฐานของ ตัวตนของท่านนะแล้วท่านจะเป็นอย่างเป็นอย่างนั้นได้จริงๆนะ ขอให้ชัดขอให้เขียนพร้อมเขียนพร้อมลงไปในจิตใต้สำนึกของท่านให้ให้ชัดนะนี่คือห้าเทคนิคนะครับทบทวนอีกทีนะฮะ อันแรกนะวิธีปลดล็อกถ้าเกิดท่านติดแหง็กอยู่กับชีวิตตอนนี้ ตั้งคำถามกับตัวเองใหม่นะฮะ ไอ้คำถามเดิมๆที่เคยคุยกับตัวเองทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวเนี่ย ตั้งคำถามใหม่นะฮะ คำถามที่มันจะพาท่านให้หลุดออกจากสภาวะติดแหง็กนะครับ แล้วก็ข้อสองตัดสิ่งที่ทำให้ชีวิตติดก็ลองสำรวจดูซิว่า เอ้ยอะไรที่มันทำให้เราฉุดรั้งเราอยู่บางทีเราก็ต้อง ตัดออกบ้างนะฮะ เราเราถ้าเกิดเราไม่ยอมตัดออกเขาก็จะดึงเราสิ่งนั้นก็จะดึงเราดึงดูดพลังเราดึงให้เราอยู่กับ สภาวะติดแหง็กอยู่ตลอดนะฮะ ข้อสามเวลาจะทำอะไรเนี่ยแน่นอนมีเป้าหมาย แต่ค่อยๆทำแบ่งเป้าหมายเป็นเป้าหมายย่อยๆแล้วค่อยๆทำไปนะ ทำไปวันละนิดแต่อย่าหยุดนะเหนื่อยก็พักพักเสร็จก็มาทำต่อ แล้วเดี๋ยวท่านจะ ไปถึงจุดที่ท่านต้องการเองท่านจะหลุดออกจากสภาวะติดแหง็กนะฮะ อันที่สี่ก็คือ หาคนที่สนับสนุนหรือว่าไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ เกื้อกูลต่อการพาท่านออกจากสภาวะติดแหง็กนะหรือว่ามามาฟังไลฟ์ของทุกวันเนี่ยช่วยท่านได้แน่นอนนะเพราะว่าผมเป็นคนมีพลังบวกไง นะผมเป็นคนมีพลังบวกเพราะผมต้องการชีวิตบวกบวกผมก็ต้องไปหาสิ่งบวกบวกมานะพอผมไปหาสิ่งบวกบวกมาผมก็มาคุยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นะมันก็จะทำให้เพื่อนๆได้รับพลังบวกอะไรจากผมไปด้วยนะก็มาฟังผมทุกวันนะครับ นะฮะช่วงแปดโมงเศษๆถึงเก้าโมงเศษๆ อ่าบางวันอาจจะมาออกมาเก้าโมงเศษๆถึงประมาณสักสิบโมงนะอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วแต่บางวันถ้าเกิดมีเวลาเยอะก็จะพูดคุยยาวถ้าเกิดมีเวลาน้อยมีภารกิจที่ต่อเนื่องไปก็อาจจะคุยน้อยหน่อยนะแต่ว่ารับรองสาระสำคัญอัดแน่นนะกระชับสั้นนะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เอาไปใช้ได้จริงนะสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่า มันเป็น ทั้งหลักการแล้วก็ประสบการณ์นะที่ผมอยู่ในโลกนี้มาเกือบหกสิบปีแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น ท่านเชื่อมั่นได้เลยว่าสิ่งที่ผมเอามาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยมันจะมีประโยชน์นะในการที่จะพาท่านให้ก้าวหน้าไปใน ในในอนาคตหรือว่าทำให้ท่านหลุดออกจากสภาวะติดแหง็ก จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ไปลองสาเหตุหาสาเหตุ ที่ตามที่ผมเล่าให้ฟังแล้วก็ใช้ห้าเทคนิคที่พูดให้ฟังเนี่ยนะฮะ พาท่านออกไปสู่จากจุด A ไปสู่ B จาก B ไป C ไปเรื่อยๆไปจนกระทั่งถึงตัว Z เลยนะไอตัว Z ของท่านเนี่ยมันอาจจะเป็นคือไอเทคนิคที่ห้าคือเวอร์ชั่นของท่านในอีก หนึ่งปีข้างหน้าจะเป็นยังไงนะลองเขียนภาพตัวเองออกมาแล้วมันก็จะคือเป็นเข็มทิศให้ตัวท่านเองนะเหมือนคล้ายๆ Dream Board นะเขียนตัวเองไว้ว่าท่านอยากจะเป็นอะไรแต่มันต้องชัดนะอย่าเพ้อเจ้ออย่าเพ้อเจ้อแล้วมันก็ต้องเป็นไปได้นะคือมันต้องท้าทายแต่ว่าต้องเป็นไปได้เพราะถ้าเกิดมันเวอร์เกินไปเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ยากแล้วเราจะ ตอแตซะก่อนนะครับ เอาละนะฮะ วันนี้นะครับก็ออกมาในช่วงอตอนนี้ เก้าโมงห้าสิบ นะครับ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะอยู่ในช่วงทำงานนะฮะ ก็มาฟังย้อนหลังเอานะครับแล้วก็ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะใต้คอมเมนต์นี้นะครับอยากที่จะรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็ใครที่ฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะฮะ มีคำถามก็ถามในคอมเมนต์เลยเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ แล้วก็จะเอาเป็นข้อมูลที่จะเอาไว้ไลฟ์ในวันต่อๆไปนะครับ โอเคนะฮะ ก็วันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ สรุปอีกทีหนึ่งคือชีวิตที่ติดอยู่ชีวิตที่ติดแหง็กเนี่ยบางทีไม่ได้ต้องการทางลัดนะฮะ แต่มันต้องการความเข้าใจนะและการขยับทีละนิดอันนี้เหมือนเป็น ไฮไลท์ของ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 ไลฟ์นี้เลยนะฮะไอประโยคที่ผมพูดเนี่ยชีวิตที่ติดอยู่ บางทีไม่ได้ต้องการทางลัดเพราะทางลัดมันไม่มีนะแต่ต้องการความเข้าใจว่าทำไมท่านติด แล้วถ้าเกิดท่านจะท่านจะก้าวหน้าไปก็ให้ขยับทีละนิดนะฮะอย่าไปเร่งรัดอย่าไปเร่งร้อนนะฮะ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แค่เริ่มขยับก่อน แล้วทางจะปรากฏเองก็คือ mindset ของท่านเนี่ยนะฮะต้องต้องเริ่มต้นก่อนนะครับ มีคนมาคอมเมนต์นะขอบคุณครับนะ คุณเจ้าครู พันเจ้าครูพันดาวานะฮะคุณชมัยพรจันทานะครับยินดีนะฮะขอบคุณมากนะครับที่มาฟังไลฟ์ของดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับ โอเควันนี้ผมก็คงต้อง ขอลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนในทุกช่องทางวันนี้ที่เข้ามาฟังนะแล้วก็อย่าลืมนะฮะตอกย้ำอีกทีฟังแล้วมีคำถามมีอะไรก็ คอมเมนต์ไว้นะถามได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบนะถ้าเกิดคำถามไหนที่พอที่จะเป็นหัวข้อเอามาพูดคุยแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาขยายผลเป็นไลฟ์ในวันต่อๆไปนะฮะ วันนี้ก็คงต้อง อ่ะขอแห้งจิบน้ำต้องขอลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน วันพรุ่งนี้นะฮะวันเสาร์อาจจะออกมาเช้าหน่อยนะฮะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโชคดีนะฮะรวยๆเฮงๆทุกท่านครับ